สวัสดีครับ พบกับการรายงานข่าว SNRU News กับกระผมวิทยวัฒน์ขาวประเสริฐ และทีมข่าว SNRU News ครับสำหรับข่าวแรกในวันนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา ร่วมประชุมกับอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2563 ที่ห้องประชุมสรัชจันทร อาคาร 10 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ประชุมร่วมกับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้ง 11 แห่ง โดยมีข้อหารือในเรื่องการบริหารจัดการร่วมกันของมหาวิทยาลัยราชภัฏแต่ละแห่ง และการดำเนินงานเพื่อท้องถิ่นที่ต้องทำงานร่วมกับชุมชน ทำงานเชิงพื้นที่เพื่อสร้างภาพลักษณ์ด้านวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่และแต่ละท้องถิ่นให้โดดเด่นขึ้นมา ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏมีบทบาทในการพัฒนาจังหวัดมากที่สุด
แนวคิดคือ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ถวายปริญญากิตติมศักดิ์แด่พระเทพญาณวิศิษฏ์ เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2563 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดพิธีถวายปริญญากิตติมศักดิ์แด่พระเทพญาณวิศิษฏ์หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยนายปัญญามหาชัย นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้กล่าวประกาศเกียรติคุณพระเทพญาณวิศิษฏ์หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถวายเสื้อคุยปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรีชาธรรมวินทร์อธิการบดีถวายปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นันทิยาผิวงาม รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการถวายผ้าไตร และรองศาสตราจารย์ดร.ชยาภาวบุตร คณบดีคณะครุศาสตร์ ถวายพานเครื่องสักการะ จากนั้นเป็นการถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์5รูป และกล่าวแสดงมุทิตาจิต โดยนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พระเทพญาณวิศิษฏ์ชัยทวีคุตจิตโต อายุ 73 ปี 51 พรรษา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม กรุงเทพมหานคร เจ้าคณะเขตปทุมวัน ห้วยขวางวัฒนา ฝ่ายธรรมยุตผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระยายัง กรุงเทพมหานคร สถานะเดิมชื่อชัยทวีปันเศษ เป็นพระสงฆ์ผู้มีความรู้ความสามารถใช้หลักการทฤษฎี และภาวะผู้นำในการบริหารจัดการศึกษานำพาผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานองค์กรต่างๆ ร่วมมือกันในการจัดการศึกษา ให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในจังหวัดสกลนคร กาฬสินธุ์ และจังหวัดอื่นๆ มีเกียรติคุณและผลงานอันถือเป็นคุณูปการ ต่อการพัฒนาการศึกษาของชาติ ทั้งการจัดการศึกษาของสงฆ์การบริหารจัดการโรงเรียน อีกทั้งการพัฒนาชุมชน และสังคมที่เป็นประจักษ์ชัด ถือเป็นเกียรติและแบบอย่างอันดีงาม ที่สมควรได้รับการยกย่องให้ปรากฏในวงวิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครร่วมพิธีน้อมรำลึกในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2563 ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา นางวาสนาจักรศรี พร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล และพิธีน้อมรำลึกในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยในเวลา 8 นาฬิกาเป็นพิธีวางพวงมาลา หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ โดยนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานพิธี พร้อมด้วยส่วนราชการ หน่วยงานและองค์กรเอกชน ร่วมในพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร รับการตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ประจำปีการศึกษา 2562 เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2563 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร รับการตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ประจำปีการศึกษา 2562 ระดับมหาวิทยาลัย โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรีชาธรรมบินทร์ อธิการบดี พร้อมคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมให้การต้อนรับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภายนอกจำนวน 5 ท่าน โดยคณะกรรมการได้ตรวจสอบข้อมูลประกอบการตัดสิน ผลการประเมินคุณภาพภายใน จากการวิเคราะห์รายงานการประเมินตนเอง เอกสารหลักฐานอ้างอิงต่างๆ การสัมภาษณ์ผู้บริหาร ตลอดจนศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน และบุคลากรในชุมชน มีการกำหนดตรวจประเมินในวันที่ 26-27 ตุลาคม 2563 ซึ่งการตรวจประเมินในครั้งนี้จะเป็นการพัฒนาการประกันคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครให้ดียิ่งขึ้นไป
การเรียนการสอนแต่ส่วนหนึ่ง
หมดเวลาของการรายงานข่าว SNRU News พบกันใหม่ครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ